ดร.พัฒพรโอบอ้อมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกขับเคลื่อนโครงการกิจกรรม ธนาคารขยะเพื่อสวัสดิการชุมชน ครั้งที่ 19 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกสร้างรายได้ให้ชาวบ้านชุมชนสะอาดปราศจากโรค
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันหนึ่งนะคะของเดือนสิงหานะคะที่เราจะรับซื้อกันนะคะ ก็มีจากชาวบ้านด้วย แล้วก็มีจากหน้าที่อบตด้วยนะคะ แล้วเราก็มีการทำ MOU 2 หน่วยงานในสังกัดของเราไปแล้ว นั่นก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตนครสวรรค์ตกนะคะ แล้วก็โรงเรียนผู้สูงอายุของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราจะได้ทำ MOU กับอีก 6 หน่วยงานนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีหน่วยงานไหนกันบ้างนะคะ
ก่อนจะเทจะ
โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล
ค่ะ จากโรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูลนะคะ อันนี้นะคะ
ท่าทองครับโรงเรียนท่าทอง
โรงเรียนท่าทองนะท่าทองค่ะผอมาเองค่ะ อันนี้จากหน่วยงานไหนคะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ค่ะ อันนี้มาด้วยนะคะผอค่ะ อันนี้อบตของเรานะคะ ใช่ไหมคะ จากท่านอภิสิทธิ์ค่ะ ค่ะหน่วยงานนะคะหกหน่วยงานเกือบครบแล้วนะคะ อันนี้จากหน่วยงานไหนคะ วังไผ่นะคะผออันนี้กราบนมัสการค่ะ อันนี้จากวัดสันคูค่ะกราบนมัสการค่ะ อันนี้วัดวังไผ่นะคะ เห็นไหมคะ ในอบตนครสวรรค์ตกเราเห็นความสำคัญของธนาคารขยะนะคะ วันนี้ก็ได้ทำการ MOU กันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าขยะที่รับซื้อวันนี้มากน้อยแค่ไหน
ใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสวัสดิการดีๆนะคะ ที่กับสำหรับสมาชิกธนาคารขยะของเรานะคะ โดยจากบิ๊กซีนะคะที่เอาสินค้าราคาพิเศษมาเดี๋ยวให้ผู้จัดการเขาแนะนำอีกทีนึงนะคะ ว่ามีสวัสดิการอะไรมั่ง
ก็เป็นสินค้าที่เราคัดสรรมาคือสินค้าที่ราคาถูกจริงๆอย่างนี้
แล้วก็ชาวบ้านก็ใช้อยู่แล้วด้วย
อะไรอย่างเงี้ยอย่างน้ำยาล้างจาน 9 บาทแล้วก็อันนี้ก็1แถม1ครับก็เฉลี่ยแล้วก็ละ40กว่าบาทแต่มาม่าไข่ก็ราคาตามโปรในห้างเลยครับ
อ่าฮะ ค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ ทั้งสวัสดิการดีๆ แล้วก็เอาขยะมาขายกันนะคะ เปลี่ยนเป็นเงินค่ะ
โครงการนี้ก็ดีค่ะ ดีกว่าประชาชนเอาของไปทิ้ง เราก็ได้แบบไงมีสวัสดิการให้เรา เราไม่มีเราก็มาเบิกได้ ถ้าไม่มีรถไปขนเขาก็ขนให้ค่ะ โทรมาหาเขาเขาก็ไปขนให้ ขายง่ายค่ะ ขายง่ายเบิกง่าย
ให้รวมกันเก็บขยะมาเห็นไหมเราไม่ต้องไปทิ้งให้เป็นเศษขยะเน่าเสีย เห็นไหมล่ะ อย่างเงี้ยดีที่สุดถึงขยะเปียกเราก็ไปทำ มูลฝอยได้มูลหมายถึงว่าเราไปไว้ กกไม้ เห็นว่าทำเป็นปุ๋ยได้ นี่ดีมาก ดีมากๆเลย
ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเท
ค่ะ จากเราทำมาเกือบ 2 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้สมาชิกของเราก็เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะคะ จะเห็นนะคะว่าปริมาณขยะที่นำมาขายที่อบตของเราเนี่ย มีมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลนครสวรรค์ตกเราก็ให้ความสนใจแล้วก็เป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ
ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็เลยเลย